สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ อ่า เจ๊ส้มโอแกก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่มีคนเจาะ ถ้าไปเจาะที่ห้อยผ้าถุงห้อยอะไรที่แกจะขายอ่ะเขาเรียกว่าอะไร แกก็เอาแพงเกิน แกก็ไม่มีตังค์จ่าย ก็เลยให้ให้น้าเสริมมาเจาะให้ค่ะ ตามไปดูค่ะ โอ้ยทำเป็นฟอร์มบ่มีสกรูเด้อบ่มีสกรูไม่มีสกรูนะภาษาหูจักอยู่บอกสกรูนะมันคืออะไร
สกรูนี่ไง
เออ
เอา
ไม่
เอ๊ะพวกบ้านนอก
เอาแถมมาอย่างนั้น
โอ้
แค่มาจากงานต้องถามแม่เจ้า
เขาแถมมาบอกว่าอย่าแกะอย่าแกะมันก็แกะ
โอ้เลยฮะเจ้าแค่ไว้สิลูก
เออ แล้วมันก็หายหมด แล้วมันก็หายหมด
มันไม่ได้หายแต่กูไม่รู้เอาไว้ไหน
เออ นั่นแหละ มันก็ตกเรี่ยราดหายหมดแล้ว
อ๋อ วันนี้
นี่ เดี๋ยวให้น้าเสริมมาเจาะให้
เขาบอกว่าผู้ชายปากหมามาด้วยเขาบอก
อันนี้ต้องรีบเจาะนะ เพราะวัวยังไม่ได้กินหญ้า
อะไรอีกอะฮะเป็นควายแล้วเหรอ
ไม่ไม่เป็นวัว วัวยังไม่ได้กินหญ้าเพราะไปเต่างอยมาไง
เจ้านี่โดนกัดทุกวันเลยเนาะตาตาตาพ่อจิง
เพื่อการ
เจ้านี่โดนกัดทุกวันเนาะ
ให้การ
หน้าตา
อันนี้แหละหน้าตาคนขยัน
ให้การ
เพื่อนเพื่อน
เลิกกัน
อืมมีผัวเป็นช่างก็ไม่บอก
เอา
เออ
ก็เก็บไว้ใช้คนเดียวเนาะ
อุดหนุนแต่หน่อยนะคะ
<laughs> อะไร
อุดหนุนให้แต่หน่อย
อะไร อิ่ม
อ๋อ ใช้ดีอยู่นะ
ดีดีดี
ใช้แล้วหน้ามันชุ่ม
มันมันมันเข้าไปในซึมซับด้วยอ่ะ
หน้ามันชุ่มไวมาก
อืมแต่หน้าอย่างนี้ใช้ไม่ได้หรอก
เฮ้ย ใช้ได้ บางทีอาจจะใช้แล้วขาวเปล่งปลั่ง
ขาวก็เหมือนคนอยู่
นี่เดี๋ยวต้องให้นะเสริม
อืมผ้าถุงเอา
เจาะให้เดี๋ยวไม่รู้ว่าแกจะ
เออที่เราเจอที่เลย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้เจาะตรงไหน
เจอเจอ
เราบอกจัง
เอาที่ซีเมียม
ครูครูสอเอ้ามัน
อันไฟซอสสักหน่อยตายไม่ได้โผล่หน่ะ เว้ยพ่อรู้นี่นะ
เล็ก
ต้องดันพร้อมไฟนะมันใช้ระบบแรงดัน
อืม <laughs> ช่วยช่วยกันไปก่อน เดี๋ยวรอมันรวยก่อนถ้ามันรวยปุ๊บหัก้หักหลังปั๊บเนี่ย
โอ หักหลังอยู่แล้ววันนี้ก็ไม่น่าจะได้ขายนะคะน่าจะเป็นวันนี้กับพรุ่งนี้ยังไม่ได้เปิดร้านน่ะแต่จะลงชุมชนนะ
<laughs> เพราะอะไรเพราะอะไร เจ๊บอกเขาด้วยเพราะอะไร
เพราะว่า เราไม่อยากจะแช่งนะเนาะเพราะว่าส้มก็คือเดี๋ยวนี้ก็คือไปนอนอยู่ที่นู่น
อืม บ้านญาติ
บ้านญาติที่เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายอ่ะ
อ๋อ
เพราะตอนนี้ก็คือ
อ๋อ
เมื่อวานนี้หมอนัด หมอนัดแล้วทีนี้ คือแกรู้ตัวแล้วว่าแกไม่ไหวแล้วเพราะต้องใช้ มอร์ฟีนใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ
น่าจะเป็นแบบนี้แหละแล้วทีนี้
เพราะ
เขาต้องเอาตัวนี้ช่วยตลอดเออแล้ววันนี้ก็แบบว่า เขาเอาเงินเอาอะไร คือรออย่างเดียวอะแต่ก็คือสงสารลูกเขามันไม่มา
ถ้าถ้าสมมุติว่า ถ้าสมมุติว่าอาไม่ได้แช่งนะ ถ้าสมมุติว่า ป่วยเนี่ยก็คือรอถอดออกซิเจนแล้วก็คือ
ใช่เพราะว่าเขาบอกว่าไอ้ใช้โฟ ไอ้
มอร์ฟีนอะไร
อะไรเออมอร์ฟีนอะไรเนี่ยแหละคือขั้นนั้นแล้วนะคือไม่ต้องหวังหรอก
ต้าน อืม
มาเลย
เพราะว่าเขากินข้าวไม่ได้นู่นนี่นั่น
มาเลย
สูงเท่าไหร่
ไม่ได้มีจริงว่ามาก
โอ้ เหลือ
ถ้าสูงมากไปมันก็กล้องไม่ถึง
นี่ละเท่านี้เหรอ
เออเออประมาณนั้นแหละเจ๊
เออประมาณนี้แหละให้เขาจับให้ไหม เอาเท่านี้ไหม
เอาคนก็ได้ประกาศก็ได้ไหม
เอาปากกามาหน่อย
เอาอะไรอ่ะเอาไป mark
ดินสอมีมีมี
เออเออเอาไป mark ไว้เฉยๆ
เอาเฮ้ย
นี่ ช่วยกันไปก่อน รอรอมันรวยก่อน รอมัน เออขายคล่องแล้ว เดี๋ยวรอให้มันแทงข้างหลังอีก
ก็ของอ่ะจะมาวันนี้นะคะอุตส่าห์ลงทุนไปหมื่นหนึ่งเนาะฝากหน่อยนะคะ เนี่ยกระเป๋าก็เหลืออยู่
อ๋อ กระเป๋ายังมีอยู่นะคะ
ยังยังเพราะว่ายังไม่ได้ขายเลยค่ะ
เพิ่ง
ยังยังคือเนาะมันก็ยุ่งวุ่นวายด้วยแล้วเราก็แบบ
ยุ่งวุ่นวะ
คือเขาไม่มีใช่ใช่
แกไป แกไปเฝ้าญาติที่โรงพยาบาลน่ะ ช่วงนี้ต้องขอประทานอภัยกับ
เนาะค่ะ
เอฟ ซี ทุกท่านที่รอติดตามไลฟ์ส้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวส้มจะโพสชุมชนอะไรนู่นนี่นั่นเนาะแล้วคือจะมาไลฟ์สดอย่างเงี้ย คือ
มันก็ญาติเนาะ
เนาะ
ญาติญาติก็แบบญาติสนิทด้วย
บ้านเขาก็ตรงข้ามนี่แหละค่ะ
อ่าแต่เขาไปอยู่บ้านพ่อ
เขาก็ แต่เขาไปอยู่บ้านพ่อพ่อพ่อคือสภาพเนี่ยคือแบบว่ายังไงล่ะคะแบบ
เขาไปอยู่ อ๋อ ถึงกับอ่อนล้าเลยเหรอนะเสริม
ฮะ
ได้ไหม
เขาไม่อยากให้อยู่ใกล้ผู้หญิงเขากลัวได้จับผู้หญิงเขาอยากจะจับเมียเขาคนเดียว
อ๋อ อ๋อ เจ้าบ่งามเว้ย
กับที่นึงได้แหละแต่วิ่งถึงมาข่อยได้ล่ะ
<laughs>
ข่อยบ่เอาได้คนบ้านนอกนะอีหลีข่อยบ่เอาผู้ไส้แถวบ้านนอกเฮาน่ะข่อยบ่เอา
ไปไปไป ไปจับไปจับ
อีหลี อืมส้มจะไม่มองเลยนะคะ
ต้อง mark อีกเหรอ
คือหนุ่มบ้านนอกบ้านนอกเราจะไม่มองค่ะจะไปหากินแถวในเมือง
หากินเหรอ
แต่ก็เจ็บท้องเนาะเฮ้ยข่อยครับ
หากินเลย
หากินหมักอร่อย
ถูกเด้มันมันก็ยังสออีกเด้เออขนาดมันยังมันยังจ่อยนะมันยังไม่เสร็จมันยังมัน อยากหันมาสอเฮาอีก
ถ้าใครโดนตานี่ด่านะ ไม่อยากจะพูดนะคะเพราะว่า
มีบุญขนาดเด้
บอกไม่ไม่ไม่เอาจริงๆนะเขาไม่เคยเขาไม่เคยเป็นเขาไม่เคย โคตรตระกูลเขาน่ะเป็นคนปากหนักอยู่แล้ว
อ่า
โคตรเขาเลยอะพูดง่ายๆแมนถ้าพูดหนึ่งคือตับเดียวเลยอะเพราะว่าเขาไม่เคย
ถ้า ถ้าถ้าถ้าได้เบ้าก็คือเจ็บ
เขาเป็นคนไม่ค่อยพูดอย่างญาติๆเขาเนาะเป็นคนไม่ค่อยพูดถ้าพูดแล้วคือเจ็บตับ
ทะลุเลย
คือส้มจะพยายามไม่หาเรื่องกับเขา
ทะลุก็ให้มันทะลุแล้วบ่แม่นเฮือนเฮาเว้ย
โอ้ไปทะลุห้องเขาเนาะ แน่ทะลุ
<laughs> งานฟรีมันก็เป็นแบบนี้แหละ
เหนื่อย
ปุดทะลุปุดเลย
เดี๋ยวรอดูค่ะ
คอนตีเด้อเธอ
คนตีผมบอก
อืมกันไม่ได้เอาคอนตีมาเลย
หาคนเด้อ
นี่ มันก็จะอยู่ประมาณนี้ หุ่นให้ไอ้อ้วน
แมนบ่เธอ
หาคนยังเอาเล็กนะมามัดมาผลือเอา
อืม เพราะว่าขาขาไอ้เนี่ย
แม้น
ค่อยสั่งมาน่ะ เอาเอาไม้เป็นแผ่นไว้รอง
แต่ว่าเดี๋ยวจะหาอะไรนะไอ้ผ้าม่านสีขาวๆอ่ะ
มัน อืม นี่ได้แล้วขาหนึ่ง
เอาเอาหญ้าพี่เบอร์เธอ
เออ ประมาณพุ่นละ
บอกเบิร์ด
เจ๊
อีกค่ะ มันเออ เออ เออทำนี่แหละค่ะ
อีกนิดนึง
เอาฟังเลยเธอ
เอาลงมาอีกนิดนึง
เอออีกนิดนึง
เอาขยับไปอีกสิ
เอาฟัง
อ่าโอเค
อีกเอาลงอีก อีก
เอาลงอีก
ประมาณได้แล้ว ได้แล้วมั้ง
ได้แล้วบอก
ใช่ไหมเจ๊
เอาลงมาอีกนิดนึง โอเค
พูดพูดเอา
เนาะ ตาก็สั้นไปเลย
แล้วแต่เด้อ
โอนเพื่อไก่เธอ
โอเค
จะได้ mark ไว้
แม่มาให้ไป
เข้างาน
พูดพูดพูดเออถ้าก็เอทกันงามๆเนี่ยไม่พ้นขี้ลายผัด
เออ งานเขายังมีบอกงานเขาดำบอก
นี่ก็คือมาทำให้เจ๊เขาบ่มีเงิน พี่น้องเอ้ย
อืม
ไอ้ขอว่าสิให้เล่าจ้าง อันสร้างจ้างก็สิเอาเจาะซ้ำนี่สิเอาห้าร้อย
ห้าร้อยหกร้อย
หกร้อยข่อยก็เลยเออ
ต่อได้ห้าร้อย
ข่อยก็เออให้เราจ้างไปซะเราขายของได้เงินอยู่บ่จัก อันนี้ห้าร้อยหกร้อยแล้วว่ากูบ่มีเงินกูบ่มีเงินเอา มือสองมือมาแล้วก็อ่ะให้น้าเสริมมาเจาะให้ซะ
เออ
ไม่ไม่ใช่ว่าทำไมไม่เจาะให้ตั้งแต่ทีแรกน้าเสริมแกก็มีงาน
ไม่ไม่แรกๆคิดว่าตัวเองมีเงิน
อืม
ยังไม่ฉุกละหุกเนาะยังไม่ยังไม่
เก็บเงินกองทุนหมู่บ้าน
วิ่งเออกองทุนหมู่บ้านด้วยแล้วก็
แล้วก็พี่ชายป่วยด้วย
เออแล้วก็คือเขาไม่มี แฟนไม่มีแบบมีญาติพี่น้องแต่คือฐานะแต่ละคนก็เนาะ
เออใช่
เราเราหนึ่งในนั้นน่ะเป็นลูกพี่ลูกน้องแล้วเป็นแบบว่าเขาก็ เวลางานพ่อแม่เราก็เต็มที่อะไรเต็มที่ตอนนั้นเราอยู่กรุงเทพอ่ะ
อ๋อ
เขาก็คือออกเต็มที่อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็ แสดงว่าต้องขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยให้เจ๊ส้มมี
เนาะ
มีเงินซื้ออยู่ซื้อกินไปเฝ้าพี่ที่โรงพยาบาล
ใช่ หนี้สินน่ะ เราค่อยเคลียร์ทีหลังแต่ว่าพูดถึงน่ะถือว่าก็กราบขอบพระคุณนะคะแล้วพี่พี่ เอฟ ซี แล้วก็ป๋าแล้วก็พวกเขาน้าต่ายแล้วก็พวกน้าแต่พวกพี่ลงพี่รถนี่เนาะแล้วก็มีพี่อีกท่านนึง
อืม
คือแบบว่าดันส้มขึ้นมาจนแบบว่าธรรมดาน่ะส้มต้องไปหาหยิบยืมแล้วถ้าเป็นแบบเนี้ย
อืม
แล้วทีนี้ส้มก็คือเหมือนภูมิใจอ่ะเราไม่เห็นกำไรก็ช่างขอให้ยุนถึงทุนถึงทุนจะเหลือเหลือเหลือไม่มากแต่ส้มก็ภูมิใจ
ว่าเราเราไม่ได้ไปยืมเงินเขาจ่ายกองทุนหมู่บ้าน
คือ ใช่ ใช่เราไม่ได้ไปยืมยืมเงินเขาคืออย่างเขาหักก็หักไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็มาตั้งใจค้าขายเพราะส้มก็ถือว่าลงทุนไปแล้วหมื่นหนึ่ง
อืม
อย่างกำไรของส้มก็คือเดี๋ยวเราค่อยว่ากันทีหลังอะไรอย่างเงี้ย
กำไรที่ อันนี้ก็คือจ่ายกองทุนไปแล้ว
ใช่ อืมถือว่า
สองรอบแล้วเพราะว่าเจ๊ส้มเนี่ยต้องรับผิดชอบ
ใช่ใช่
หนี้กองทุน
โอ้อย่าดราม่าค่ะ
ให้ให้เขาเรียกว่าอะไรพ่อแม่ด้วยอีก
ใช่ใช่ของพ่อแม่แต่ก่อนนะคือแกเป็นประธานน่ะเนาะแกห้าห้าล้านนุ่น
เออ
คือพูดคนนั้นก็เอาไม่อยากดราม่าเนาะอันนี้ก็คือจบจบไปแล้วพอทุกปีน่ะคือ
อ่าจบ
ทุกปีน่ะคือ
ก็คือหัวหัวเรี่ยวหัวแรงของของบ้านเพราะว่า
ใช่ใช่
เออ จบ
เนาะ
แค่นี้แหละ เพราะว่าอยากให้รู้ว่า เจ๊ส้มเขาติดงานช่วงนี้
ไม่ไม่ได้เจ๊งนะไม่ได้เจ๊งนะคะที่ที่ที่
นั่น อ่าเอาขึ้นไปเอาไปขึ้นไปไว้สิ
ไม่ ฮะ เอาอะไร
จบแล้ว
ลองดูสิเอา เอาเหล็กขึ้นไป
เอาเหล็กนี่เหรอ เหล็กนี่นะคือจะไอลองไอเอาอะไรมัดลองดูนะอันอันพ่อเจ๋ง
นู่นนู่น
อ่ะ
เย้
เออ
เออ
เอาไกลทีนี้ก็
เออ
เออแล้วค่อยจะมัดเอาเอาหาลวดมามัดเอาก่อน
เออ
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 แล้วเอาเหล็กตัวนี้มัดแล้วเอากระเป๋าวางไว้อย่างเงี้ยเอากระเป๋านี้นะ
เพราะว่ามันจะสูงเกินไปถ้ากระเป๋า ถ้าเป็นผ้าถุง ห้อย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 ลงมา
กระเป๋าก็น่าจะวางอยู่เพราะว่าเราแพนกล้องไปตรงนู้นก็ได้
เออ เออ ใช่ใช่ใช่
เออ
ก็ได้นี่แหละประมาณนี้
อืม
ที่เจส้มต้องการ
เอาเออ
นี่
เอาขึ้นสามอันเลยเหรอ
แล้วทื่อเลยเนาะ
เออก็ลองเบิ่งเนาะ
เพราะว่าเหล็กเหล็กตะขอก็มีเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้จริงจริงจริงใช่ใช่ใช่มีตะขอด้วย
นี่ไง
ใช่ โอเค
ก็มัดนี้ตัวนึงตัวนึงก็มัดนี้ห้อยลงไป
เออเออ ว้าวโอเคที่ขอบพระเจ้าขอบคุณนะคะ
พูดพูดเออ
อ่าเบียร์มาป่อง
<laughs> ค่ะ และเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
ดูปากกัญชานะ อุ้ยทำไมมีสกุลเยอะแท้
เดี๋ยวไป ครับเขาเรียกว่าอะไรไปเลี้ยงวัวก่อน
ขอบคุณนะตายขอบคุณนะนะเสริม
ต้อง อันนี้ต้องให้
จ้าจ้า
ให้น้าเสริม
มีอะไรเรียกใช้บริการได้
เขาเรียกว่าอะไรเจียดเวลามาเพราะว่าน้าเสริมแกก็ไม่ว่าง ไม่ใช่ว่าว่างตลอดแล้วทำไมไม่มาทำใช่ไหมน้าเสริมแกก็ไม่ว่างกัน
อืม ใช่ ทีแรกอะส้มบอกให้เขากลับคืนไปก่อนเพราะว่า
อืม อืม ใช่ และเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะบ๊ายบาย
อย่าลืมนะคะส้มยังขายอยู่นะทักไมค์ได้เลยนะ